สวัสดีครับพบกับทีเด็ดบอลวันนี้ by เฮียเม้งประจำวันเสาร์ที่ สอง พฤศจิกายน คัดมา สาม คู่เน้นๆ เหมือนเดิม ใครที่ชอบเชียร์ฟุตบอลสดๆ เน้นๆ บอลชุดมาได้เลยนะครับ win ทุกวันรับประกันทุกความแม่น ไปกันที่ตัวแรกลิเวอร์พูลเปิดบ้านพบกับไบรตัน ฟอร์ม ห้า นัดล่าสุดสำหรับลิเวอร์พูลชนะ สี่ เสมอ หนึ่ง ฟอร์มในบ้านชนะ สี่ แพ้ หนึ่ง แพ้นอตติงแฮมฟอเรสต์นะครับ ไปดูทีมเยือนกันครับ ฟอร์ม ห้า นัดล่าสุดสำหรับไบรตัน แพ้ สอง เสมอ หนึ่ง ชนะ สอง ฟอร์มเยือน ชนะ สาม แพ้ หนึ่ง เสมอ หนึ่ง คู่นี้ผมมองไปที่ลิเวอร์พูลสามแต้มครับ ไปกันที่ตัวที่ สอง ครับ บอร์นมัธเปิดบ้านพบกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ไปดูฟอร์ม ห้า นัดล่าสุดสำหรับเจ้าบ้านนะครับ เสมอ หนึ่ง ชนะ สอง แพ้ สอง ฟอร์มในบ้านชนะ สาม แพ้ หนึ่ง เสมอ หนึ่ง ฟอร์มดูดีนะฮะ เล่นในบ้านนะครับสำหรับบอร์นมัธนะอ่ะไปดูแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ แพ้แค่หนึ่งครั้งนะครับ แพ้สเปอร์มานะฮะ แพ้บอลถ้วยนะครับ ที่เหลือชนะนะครับ ชนะ สี่ นะครับ ฟอร์ม ห้า นัดล่าสุดนะครับ ฟอร์มเยือนเป็นยังไง ฟอร์มเยือนก็แพ้ หนึ่ง เสมอ หนึ่ง ชนะ สาม ครับ คู่นี้ผมมองไปที่แมนเชสเตอร์ซิตี้คว้าชัยครับ สาม คะแนนอยู่ที่ซิตี้ครับ ตัวที่ สาม ครับ อูดิเนเซ่เปิดบ้านพบกับยูเวนตุสนะครับ ไปดูฟอร์ม ห้า นัดล่าสุดสำหรับเจ้าบ้านนะครับ ฟอร์ม ห้า นัดล่าสุดแพ้ สาม ชนะ สอง ฟอร์มเล่นในบ้านชนะ สี่ แพ้ หนึ่ง ครับสำหรับอุดิเนเซ่นะฮะ ไปดูฟอร์มยูเวนตุสครับ ฟอร์ม ห้า นัดล่าสุดนะครับ เสมอ สาม แพ้ หนึ่ง ชนะ หนึ่ง ครับ ฟอร์มเยือนนะฮะสำหรับยูเว่นะ เสมอ สอง ชนะ สาม ครับ คู่นี้ผมมองไปที่ยูเวนตุสคว้าชัยครับ สรุปผลที่คาดการสามคู่นะฮะ คู่แรกลิเวอร์พูลเปิดบ้านพบกับไบรตัน ผมมองไปที่ลิเวอร์พูลคว้าชัย สาม แต้มอยู่ที่ลิเวอร์พูลครับ คู่ที่ สอง ครับ บอร์นมัธเปิดบ้านพบกับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะฮะสามคะแนนอยู่ที่แมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ คู่ที่ สาม อูดิเนเซ่เปิดบ้านพบกับยูเวนตุสครับ คู่นี้ ผมไปที่ยูเวนตุสครับ ยูเวนตุสคว้า สาม คะแนนครับ ใครที่ชอบแนวทางดีๆแบบนี้ อย่าลืมกด Subscribe ไว้เลย เพื่อให้ไม่พลาดแนวทางดีๆนะครับ สวัสดีครับ